วันเกิดของดิฉันเอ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 สิบเก้าปีแล้วค่ะทุกมือมันไม่มีใครเด็กลงมันมีแต่คนแบบมาดูกันว่าคอนเซ็ปต์ที่อ้ำจะถ่ายนะคะมันเป็นยังไงเนาะนี่อุ้ยมึงเป็นอะไรยี่สิบฝังมุกเข้าไปในตัวของเราอ้ำน้อยไม่ใช่อุ้ม
ไปเข้าชั่วโมงนาฏศิลป์และทีเนี้ยพี่ในนาฏศิลป์เนี่ยมีพี่คนหนึ่งก็ชื่ออ้ำเหมือนกันเฮ้ยคนนั้นก็ชื่ออ้ำคนนี้ก็ชื่ออ้ำเขาก็เลยเรียกฉันอ้ำน้อย
สเปคก็คือไม่มีสเปค
นิสัยประจำตัว
เป็นคนที่ friendly และข้อที่ทุกคนต้องรู้คือเป็นคนที่สวยและมั่นหน้ามั่นใจ
อีดอกกูถามนิดเดียวเลย
ฤดูร้อนไม่เป็น
เม เจอคิดว่าแต่ก่อนเป็นคนยังไง
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้นะคะกับช่องของอ้ำน้อยนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะก็กลับมานะคะกับวันเกิดของดิฉันเอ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  เป็นประจำทุกปีค่ะที่วันเกิดของอ้ำนะคะก็จะมาถ่ายรูปไม่ได้เปลี่ยนโปรไฟล์ปีนี้เราจะไม่เปลี่ยนโปรไฟล์แต่ว่าเราอ่ะจะเอารูปน่ะไปลงใน Facebook ใน INTRAGRAM ให้เพื่อนๆเนี่ยมาแฮปกันนะคะทุกคนแล้วก็จะลงไว้เพื่อแบบเออปีนี้เราถ่ายแบบนี้ปีนั้นเราถ่ายแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนปีนี้นะคะอ้ำครบอายุสิบเก้าปีแล้วค่ะทุกคน
อีแก่
ฮะ
อีแก่
มึงมันไม่มีใครเด็กลงมันมีแต่คนแบบโตขึ้นเข้าใจปะเออแบบแป๊บๆปีที่เราสิบแปดเองปีนี้สิบเก้าแล้วอะปีนี้เรามาดูกันว่าคอนเซ็ปต์ที่อ้ำจะถ่ายนะคะมันเป็นยังไงเนาะเอาที่จริงนะทุกคนปีที่แล้วนะคะอ้ำก็แต่งเป็นแบบว่าผีเสื้อเนาะเป็นโปรไฟล์เป็นผีเสื้อมีผีเสื้ออยู่บนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็มีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆมาช่วยเนาะแล้วก็ปีนี้เช่นเคยค่ะมีเพื่อนๆมาช่วยเหมือนเดิมซึ่งคนเดิมก็คือนานานั่นเองค่ะทุกคนขอบอกคอนเซ็ปต์ก่อนเลยปีนี้ก็คือยังไงเออเออ
เออ นานาเอง นางฟ้านางใจ
เออวันนี้
เออขนนงขนนก
สิบเก้าปีแล้วต้องติดปีกบินไปหาผัวได้แล้วมึงลุคในวันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับแฟนตาซีนิดนึงนะคะก็จะมีไอหูตัวนี้ด้วยนะคะทุกคนมาดูว่าหูในตัวนี้พอใส่แล้วก็องค์รวมแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะอยากเล่านิดนึงนะคะทุกอุ้ยกันซีน
เอ อ เอาใหม่
อยากเล่านิดนึงทุกคนตอนนี้ไอ้อ้ำอายุสิบเก้าแล้วถามว่าทำ YouTube เมื่อไหร่ปีแล้วนะก็คือยังแบบยังไม่ไปไหนนะคะทุกคนก็ไม่เป็นไรมึงเราจะไม่ดึงดราม่าเราจะไปต่อของเราแบบนี้เรื่อยๆยี่สิบก็จะทำแบบนี้อุ้ยมึงไปได้ยี่สิบ
เรื่อยๆ มึงปีหน้าแล้วนะเร็วมากเลยอะ
ปีหน้าก็ยี่สิบนะ
เลขสองแล้วนะ
เลขสองแล้วเอาจริงนะทุกคน
ทำตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
ทำตั้งแต่อายุสิบสิบห้าใช่ตั้งแต่มสาม
สิบ สิบห้านี่สิบเก้ากี่ปี <laughs> สี่ปีสี่ห้าปีแล้ว
เอาจริงถ้าเกิดว่าใครอะติดตามอ้ำมานานก็จะรู้ว่าเราอะทำตั้งแต่แบบเริ่มต้นก็คือลำบากมากกับช่องนี้นะคะก็คลิปนี้อ้ำสิบเก้าแล้วอยากมีอะไรที่มันใหม่ๆบ้างในชีวิตก็อยากจะขอกำลังใจทุกคนนะก็คือแค่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูคลิปนี้แบบไม่ต้องข้ามโฆษณานะเพียงแค่นี้อ้ำก็จะแบบว่ามีรายได้กรุบกริบจาก YouTube นะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันต่อเล ลงรองพื้นแล้วก็ contour นิดๆหน่อยๆเรียบร้อยแล้วสีตาเลยเนาะเพราะว่าลุคเนี้ยจะออกเป็นแนวแบบแฟนซีแต่ก็เอาง่ายๆว่าลุคเนี้ยโดยรวมมันแต่งง่ายมากค่ะทุกคนก็คิดเมื่อกี้เลยนะคะค่ะลงเป็น base ก่อนเพราะว่าอยากจะให้ลุคมันออกมาเป็นแบบว่า mood tone ต่างๆอยากให้ออกออกมาเป็นแบบว่า feel กลางคืนเนาะ วันนี้อ้ำก็จะติดมุกนะคะเป็นอ c เซสซอรี่เราจะฝังมุกเข้าไปในตัวของเราเราเป็นนางฟ้าคนนี้กับนางฟ้าคนนั้นกับนางฟ้านางฟ้านางฟ้าเอาเป็นอายไลเนอร์สีขาวตัวนี้นะคะในการวาดแล้วก็เพิ่มเติมอะไรนิดหน่อย
เออ
ติดมุกกันค่ะทุกคนเพราะเราเป็นตลกคาเฟ่
กลัวแล้ว กลัวแล้ว
ติดมุกกันค่ะทุกคนเพราะเราเป็น แม่ค้าขายชานม
เออ ได้ได้นี่ได้
อันนี้อ้ำจะติดมุกนะคะมีทั้งหมดเออสามขนาดเอ้ยที่จริงมีสี่ขนาดนะเออมีประมาณสามขนาดนะคะแต่ว่าไม่ติดขนาดเดียวรวดเดียวเนาะเพราะจำให้ดูมันทื่ออะไรเงี้ยจะติดหลายๆขนาดรวมๆกันนะฮะ อ้ำจะใช้กาวเอ่อติดขนตานะคะแล้วก็ทาไปที่เม็ดมุกอันนี้นะคะแล้วก็จะติดแค่ประมาณนี้นะคะให้มันแบบว่ามีความมาทุกคนก็คือปีที่แล้วเนี่ยวันเกิดนะคะอ้ำก็ทำ คิว แอนด์ เอ กับตัวอ้ำเนาะก็วันเกิดปีนี้อ้ำก็จะทำ คิว แอนด์ เอ เกี่ยวกับตัวนานาค่ะ
อ่าถูกต้องแล้วเราจะมาตอบคำถาม่อ่า
ไม่ใช มาทำ คิว แอนด์ เอ อีกรอบนึงแต่ว่าคำถามเนี้ยจะเป็นคำถามที่บางคนอาจจะไม่รู้บางคนเรียกฉันอุ้มจนฉันเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใน ไอ จี อ่ะชื่อเล่นใน ไอ จี ว่าอ้ำน้อยไม่ใช่อุ้มเออแล้วทำไมต้องเป็นอ้ำน้อยรู้ป่ะเล่าให้ฟัง
ตามใหม่เขามาดู อ่าเรา
คือที่จริงอะคำว่าอ้ำน้อยอะแต่ก่อนอะฉันน่ะ
ไปเข้าชมรมนาฏศิลป์และทีเนี้ยพี่ในนาฏศิลป์เนี่ยมีพี่คนหนึ่งก็ชื่ออ้ำเหมือนกัน
อ่า
เออแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยคนนั้นก็ชื่ออ้ำคนนี้ก็ชื่ออ้ำเขาเลยเรียกฉันอ้ำน้อยเพราะตอนนั้นฉันมหนึ่งฉันตัวเล็กฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กสูงร้อยสี่สิบ
เออ จะเป็นคำถามที่ถามเลยตอบเลย
วีแม่
ถามเลยตอบเลยนะเป็น คิว แอนด์ เอ ที่แบบถามปุ๊บตอบปั๊บห้ามแบบลังเลห้ามอะไรทั้งนั้นมาคำถามแรกหนึ่งชื่อ
อืม ฉันชื่ออ้ำน้อยค่ะ
ชื่อจริงเซ่
อ๋อชื่อจริงอ่ะชื่อว่าวัชริยาแก้วงามค่ะ
โอเควันเกิดอายุ
อายุสิบเก้าวันเกิดวันที่หกพฤษภาคมวันที่ลงคลิปวันนี้ค่ะ
สเปค
สเปคก็คือไม่มีสเปค
นิสัยประจำตัว
เป็นคนที่ friendly แล้วก็เป็นคนที่จริงใจกับเพื่อนทุกคนและที่สำคัญเป็นคนที่ใจกว้างมากและที่และข้อที่ทุกคนต้องรู้คือเป็นคนที่สวยและมั่นหน้ามั่นใจ
กูถามนิดเดียวเลย คิดว่าคนอื่นมองมึงเป็นคนยังไง
คิดว่าคนอื่นมองว่าฉันเป็นคนหยิ่ง
อ่า
มึงว่าจริงไหมล่ะ
ก็จริงนะหน้ามึงอะ
เออ
โรงเรียนที่จบมา
อุ้ยฉันพูดได้ปะฉันเป็นคนดีปะฉันพูดได้เนาะ
คืออะไร พูดทำไม
ก็พูดได้ไหม
พูดได้
จบมาจากโรงเรียนศรีจุฑาค่ะทุกคน
สิ่งที่ชอบทำเป็นประจำ
ก็คือนอนถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไร
คือมึงเอามึงเอาหน้ามึงมาก่อน เลขที่ชอบ
เลขหก
ฤดูที่ชอบ
ฤดูฝน
อาหารที่ชอบ
เฮ้ยไม่เปลี่ยนใจได้ป่ะเอาเป็นฤดูฤดูร้อนไม่เป็น
เม เจอร์
เหมือนกับ
ก่อนสิ่งที่ชอบ
สีชมพู
เวลาว่างชอบทำอะไร
ชอบนอนไง
ไปที่ไหนบ่อยสุด
ระดับสตรีท
แปะรูป คิดว่าแต่ก่อนเป็นคนยังไง
คิดว่าแต่ก่อนเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง เป็นคนแต่งตัวไม่เป็น เป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็นด้วย แล้วก็เป็นคนที่ปากเร็ว
ปากเร็วเออ
อยากแก้ไขอะไรบนใบหน้าไหม
ที่จริงมันจะมีคนที่แบบว่ามาเครียดกับเรื่องฝ่ายของฉันเข้าใจปะซึ่งฉันไม่ได้เครียดด้วยอ่ะเข้าใจปะซึ่งคนหวังดีเขาก็อยากจะหวังให้ฉันแบบเอาออกอะไรเงี้ยแต่ว่าฉันไม่ได้เดือดร้อนไง
อืม เออเออ อ่า เออ
ฉันก็เลยบอกว่าเออถ้าวันหนึ่งฉันไม่พอใจฉันจะเอาออกแต่ว่าตอนนี้ฉันยังรับมันได้
อืม
คนส่วนมากเขาถามว่าแบบฉันไปถ่ายรูปที่ร้านเขาจะถามว่าลบตรงนี้ออกไหมคะบอกไม่ลบค่ะลบทำไม
เออ
เออเพราะว่าแบบมันไม่ได้เป็นสิวหรืออะไรมันไม่ได้รู้สึกว่าเออฉันแบบเกิดกับมันมาอย่างนี้ฉันก็ชินมันแล้วอะเข้าใจปะแต่ถ้าวันไหนไม่พอใจก็บอกว่าจะลบออกเหมือนกันถ้าไม่พอใจ
อืม อืมอืม อืม โอเค
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอ้ำก็แต่งหน้าใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนแรกในใจอะคือแบบอยากจะให้มันมันเป็นแบบว่าฟิตเฟียสใส่ใส่แบบใส่ฟอแบบนี้เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะแต่งหน้าเสร็จจะเสร็จแล้วเราก็อยากจะทำผมแล้วเราก็จะไปเจอกันที่รูปที่เราถ่ายทำ backdrop ไว้ตรงนั้นเลยบ้านปลายชีวิตมึงกูก็อยากไปแบบ
อืม
อยู่ในหุบเขาเลี้ยงสัตว์แล้วก็แบบ อยู่แบบได้ยินเสียงน้ำตกเลี้ยงหมามา อย่างเงี้ยตกเย็นก็ให้อาหารไก่แล้วก็
เออเออ อืม
ฟังเสียงน้ำตกเออดึกขึ้นก็ถอดหัวบินบินไป มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันระหว่างตอนนี้กับจะเสร็จแล้วแล้วอ้ำจะมา finish ดูอีกทีนึงนะคะไปดูกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็ลุคในวันนี้นะคะสำหรับวันเกิดในปีนี้ของอ้ำนะคะก็ออกมาเป็นแบบนี้เอาง่ายๆว่าภาพอะไรอย่างเงี้ยถามว่าแต่งออกมาดูสวยไหมก็ดูสวยระดับหนึ่งแต่ว่าในรูปอะสวยยิ่งกว่าเดี๋ยวอ้ำจะแปะรูปนะคะแล้วก็ให้ดูด้วยเนาะว่ารูปแต่งออกมาแล้วเป็นยังไงเนาะวันเกิดปีนี้นะคะอ้ำก็อยากจะอวยพรให้ตัวเองให้ตัวเองแบบเก่งขึ้นมากกว่านี้แล้วก็อยากจะขอขอพรจากฟ้า ว่าให้แบบมีผู้ติดตามเพิ่มเพิ่มมากขึ้น อยากให้ทุกคนรักอ้ำมากขึ้นนะคะ ก็
ก่อนจากไปนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ไปอวยพรใต้คลิปนี้ให้อ้ำหน่อยนะคะเผื่ออ้ำมาอ่านแล้วก็จะได้มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะสำหรับวันนี้นะคะอ้ำลาไปก่อนแล้วแล้วคลิปหน้าในปีหน้าอยากให้อ้ำแต่งเป็นแบบไหน แชร์ไอเดียได้ในใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย
ชึบ
ทุกคนวันนี้นะคะอ้ำก็อายุสิบเก้าขวบแล้วค่ะ แล้วก็คือวันเกิดน้องอ้ำเองนะคะทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนอวยพรนะคะ ที่รูปที่อ้ำลงในวันนี้นะ ไปอวยพรกันนะใครแซวเยอะสุดแล้วคือน่ารักที่สุดเลยอะ